อ้าวสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ สโลแกนเฮา เลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีนะครับเมื่อนี้สิมาเมาเรื่องไอ้ ที่ว่าเฮาเฮ็ดสองทอนะครับเนาะเฮ็ดสองทอว่ามันดีแบบใดบ่ดีแบบใดนะครับเนาะ ก็คือเจาะทะลุกันนะครับเนาะ มันก็ ผมเฮ็ดแล้วมันบ่ดีครับบ่ดี ใส่บ่เป็นตาครับเพราะว่ามัน หนูนั่น มันเป็นสัตว์สังคมนะครับเนาะ นี่พี่น้องเบิ้งเนี่ย ผมใส่โอ่งแดงไว้ตะกอนเนาะ พอผมลองเปิดเบิ้ง มันไปอยู่ฟังผุนเบิดครับ นี่ทะลุหากันนะครับนี่ ให้พี่น้องเบิ้งเนาะ นี่ ทะลุหากันเบิด และหนูมันอยู่ใส่ครับที่นี่มันอยู่ที่ ให้เบิ้งครับเนี่ย ครับ มันสีมืดๆแน่นะครับเนาะนี่ มันไปอยู่มันบ่แยกอยู่เลยครับว่าเขาคิดว่ามันสีแยกอยู่ หมองนึงหัวหมองนึงกินอาหารหมองนึงนอนบ่แม่นครับ นี่ครับเบิ่งนี่อยู่นี่เบิดเลย สิบหกสิบเจ็ดตัว ก็ยังสี่ครับมันก็คอเสียครับมันก็มี มันก็เสียถิ่มมือซื้อครับเสียถิ่มมือซื้อ อันนี้องค์แดงผมก็ว่าคิดว่ามันสี กระจายกันอยู่นะครับแยกกันอยู่ ผมก็เลยเปิดเบิ่งมาให้มัน ตอนแรกผมก็ปิด แต่ผมมาเปิดออกครับ นั่นหู้นะครับ มันก็ไปอยู่ร่วมกันพุ่น เออ จริงๆนี่องค์แดงเนี่ยเป็น ให้ปิดแล้วก็เป็น เป็นหนูขุนสิดีมากครับเพราะว่า เป็นยังคือว่าสิดีนะครับเนาะ เป็นหนูขุนนี่คือว่ามันได้แรงของร่างกาย ไขมันมันก็บ่หลายคล้ายๆว่าที่กว้าง แต่ว่าสัตว์กว้างเกินก็ มันบ่ดีครับมันใหญ่ซ่า มันบ่กินอาหารมันค่าเล่น เนี่ย สัน จริงๆนี่ถ้าเป็นหนูพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮา แนะนำให้ ใส่ทอคูครับ ทอคูก็คือ สี่สิบสองอันแปดสิบ กว้างกับแปดสิบครับอันนี้ก็แปดสิบด้วยกัน ความสูง อย่างละสี่สิบสี่สิบ อันนี้พอพันในพันครับให้ใส่แบบนี้เนาะ แล้วเมื่อนี้ก็ มีออเดอร์เข้ามา สามสี่ตัวครับ ก็คือว่า มันเริ่มได้ที่ได้สามเดือนแล้วครับนี่ตัวนี้สุดนี่ สุดในโอ่งแดงครับสุดในโอ่งแดงนี่ สุดในโอ่งแดงนี่ผมเอาไป เมื่อนี้จัดไปหกตัวครับหกตัว หก หนูอบโอ่งหกตัวแล้วก็หนูสดอีกสองตัวครับ หนูสกก็หนูสกกันนะ หนูสดนี่ลูกค้าทางลอกหนังครับ เขาสั่งให้ผมลอกหนังให้ผมก็จัดไปครับ นี่เดี๋ยวผมสิไม่ไม่เบิ้งครับเนาะเดี๋ยวตั้งกล้องจะหน่อยนั่นเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ้งว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่อบโอ่ง นี่ครับอบโอ่ง ให้ที่เปิดเบิ้งนะครับเนาะ ก็คือว่าหัวอาหารเริ่มสิเบิดนะครับเนาะ <laughs> หัวอาหารมันเบิดพอดีมื้อนี้วันที่ วันที่หนึ่งนะครับเนาะ ผู้ใดเบิ้งในคลิปนี้อาจสิถือหวยก็ได้มื้ออื่นครับ อาจสิรวยบ่หูโตนะครับเนาะดวงมัน บ่แน่นอนครับเนาะ มื้ออื่นนี่อื่นหวยออกครับมื้ออื่นหวยออก ก็คือว่าหัวอาหารผมเริ่มบ่มีแล้วครับเนาะผมก็เลยจัดไปสัก มันอยู่มันสักนี่ครับ หกตัวนี่บ่แม่นขายเบิดได้ครับ กินสองตัวครับ ผมกินสองตัว เพราะไอ้ ผู้จัดการฟาร์มนอนม้วนตื่นอยู่ผมเป็น เจ้าของฟาร์มครับ เจ้าของเจ้าของฟาร์มนอนม้วนตื่นผมเป็นผู้จัดการนะครับ <laughs> ให้ลูกไส้ไปสองตัว นี่ครับ ก็คือว่า เขาให้แต่ไหนกันนะครับบ่อยควักทุนเก่าเขาออกมาใส่ พอหัวอาหารเบิดปั๊บ ผมก็จัดการเลยประมาณเจ็ดแปดร้อยครับ ก็มีอยู่นี่มันสี่ร้อยแล้วก็ขายอัน หนูกิโลอีก กิโลหนึ่งนะครับ กิโลหนึ่งก็ สองร้อยยี่สิบผมขายสองร้อยยี่สิบครับ มันก็ได้ หัวอาหารเขาแล้วก็ได้กินพร้อมนะครับเนาะ ถ้าเขากินหนูฟรีต้องซื้อกับข้าวกับน้ำนะครับมื้อนี้ สองตัวครับสองตัวประมาณแปดขีด อ่าประมาณนี้นะครับเนาะนี่อัปเดตก่อนหวยออกนะครับ ผู้ใดดวงดีก็ว่ากันไปนะครับ หันมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ